สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมาอั่นเพาะเม็ดอันนี้เนาะค่ะเนาะ เม็ดต้นคูนป้าเดือนผ่าออกแล้วนะ เดือนเตรียมสิเพาะ มันเม็ดน้อยๆหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนทุบออกเบิ่งเม็ดมัน นี่ป้าเดือนเพาะใส่ถาดหลุมนี่ นี่ป้าเดือนเพาะใส่ถาดหลุมเนาะค่ะเนาะ ก้มบ่ได้ป้าเดือนนั่งยองๆก็บ่ได้ นี่ ป้าเดือนเพาะใส่ถาดหลุม สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุก comment ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อป้าเดือนนั้น อวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญไปทางหน้าขอบคุณหลายๆที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิปลูกกัน อันเพาะเม็ด คูนสีขาว ป้าเดือนเพาะเกิดแล้วผู้ใดอยากได้อันเขียนที่อยู่ไว้ใต้คลิปป้าเดือนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิเอาไปให้ อันมันเป็นนั่นแล้วเนาะปลูกนำมันสถานที่ราชการนำวัดนำมัน โรงเรียนจั่งซี้คือสิงามดีป้าเดือนว่า ป้าเดือนสิไปขอเขาเจ้ามาอีก ปีกายก็ไปขอมาเที่ยหนึ่งแล้วล่ะอืมบ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้าอั่นคนไปขอหลายเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันบ่ค่อยเป็นหน่วย ปีนี้ป้าเดือนได้ก่อนหมู่เลยปีนี้ นี่เม็ดมันน่ะ ป้าเดือนสิเพาะ เพาะใส่ถาดหลุม ถ้าลุ้นนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อว่ามันสิเกิดดีบ่ ลองเพาะใส่ถาดหลุมลองเบิ่งนี่เม็ดมัน ย้านมันตายสิใส่หลุมละสองอันเม็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะเทียมันบ่เกิด เดือนสิให้เห็นเม็ดอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าสิตกตั้ง <laughs> โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเลยสิตก <laughs> เม็ดมันเนาะเป็นสีนี้ ใส่ ใส่ไว้ ใส่ไว้อันถาดละสองหลุมเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเกิดดีบ่ เดี๋ยวไปขอเขาเจ้ามาใหม่อีก อันเม็ดลีบก็มีเม็ดบ่ลีบก็มีเนาะค่ะเนาะ นกกระเว้าฮ้องดีดี คุณนกกระเว้าฮ้อง เมื่อคืนป้าเดือนไปถ่ายอยู่หน้าห้องอาหารเขาเจ้า ห้องอาหารก็อยู่ตรงข้ามหม้องป้าเดือนอยู่นี่ล่ะบ่ไกลกันดอก คนละฝั่งทางหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินอีกตอนแลง บ่ทันได้รีดผ้าอยู่มื้อนี้ค่ำแล้ว นกกระเว้าเสียงม่วนม่วน ปานอยู่ในทุ่งในท่าเนาะค่ะเนาะ ฮ้องม่วนฮ้องเสียงหวานให้มื้อนี้ เป็นคูน เอาดินมาปิดไว้ อืม เสียงม่วนม่วน เสียงม่วนคักม่วนแหน่ ป้าเดือนมาเฮ็ดอยู่หลังครัว แล้วแล้วป้าเดือนสิเอาไปตั้งไว้ ไปตั้งไว้ฝั่งใดดีเนาะนี่เนาะ นี่รดน้ำ อันนี้ป้าเดือนหมักกันนี่เนาะค่ะเนาะ หมักดิน หมักดินไว้ ไว้ถ้าลุ้นกับป้าเดือนเด้อค่ะเด้อว่ามันสิอั่น เกิดงามส่ำใด มันสิอันนั้นให้บ่ มันสิเป็นต้นให้บ่ มันป้าเดือนเพาะแล้วแล้ว ป้าเดือนสิรดน้ำมันมื้อนี้ คันเกิดเบิดซุต้นนี่ก็ได้หลายต้นอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ถาดละสิบหลุมพอดีได้ยี่สิบต้นคันมันเกิดเบิดซุต้นเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อว่ามันสิเกิดบ่ ป้าเดือนเพาะ ต้นดอกคูณสีขาวเนาะค่ะเนาะ ใส่ถาดหลุม อันนี้ป้าเดือนก็มักมักดินไว้แล้วยามยามเขาเทียมันปงมากก็สิได้เอามาใส่ดินอันนี้เนาะค่ะเนาะ เอาตัวนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิลาแล้วบัดทีนี้ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก comment เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ให้อยู่ดีสำบายเบิดสุขคนลำลำรวยรวยเงินทอง กินบ่บกจกบ่ลงเนาะค่ะเนาะบุญบารมีแผ่ไพศาล คุ้มครอง ให้ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ถ้ามาลุ้นป้าเดือนคันผู้ใดอยากได้คันมันเป็นต้นมาแล้ว ป้าเดือนสิแจก ให้เอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะป้าเดือนว่าคันพอไปขอเพิ่นเพาะหลายๆแล้ว ป้าเดือนสิเอาไปปลูกกัน อยากไปปลูกไว้วัดไปปลูกไว้โรงเรียนจั่งซี้ไหมคะปลูกไว้ตามทางจั่งซี้ ป้าเดือนอยากไปปลูกยามมัน ขึ้นมามันสิงามงามคนสิเห็นเนาะค่ะเนาะดอกคูณมันสิเป็นปีละครั้งเนาะค่ะเนาะ มันงามคือหยังนี่ป้าเดือนเห็นอยู่นี่ก็งามงามอยู่เขตนี่ก็เห็นอยู่ต้นเดียวนี่นะ อันป้าเดือนถามมัน ลูกน้องเขาเจ้าเพิ่นว่าเอามาจากเมืองนอกพะนะ เพิ่นนั่นเจ้านายเขาเจ้าเป็นคนประเทศนอกเนาะค่ะเนาะ เป็นฝรั่ง เพิ่นให้ป้าเดือนนั่นต้นไม้มาหลายหลายป้าเดือนขนมา ไว้นี่เบิดกระถางบักใหญ่ซ้ำพี่เพิ่นก็ให้มา อันนี้ป้าเดือนสิไปขอมาอีก คันเพาะซุมนี้บ่เกิดก็ไปขอใหม่เนาะ เพราะว่าอัน อันนี้มันมันแห้งบ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะป้าเดือนเพิ่งเด็ดมาใหม่มันแห้งบ่ดีมันยังมีความชื้นอยู่ เบิ่งมันสิเกิดง่ายคือพริกบ่ป้าเดือนย้านมันโพงแวบแหม เพราะว่าเราบ่ได้อั่น ให้มันแห้งแห้งคาต้นเนาะอันนี้มันก็แค่มันแก่แต่ว่ามันก็แก่เต็มที่อยู่เดี๋ยวมันก็แห้งเนาะ แต่ว่าป้าเดือนก็ไปเอามาเพาะก่อน เพาะสดๆเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ค่อยติดตามเบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ป้าเดือนก็สิลาลงเท่านี้ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน เบิ่งมื้อนี้ก็เมียเมียแต่พัดเฮ็ดเวียกมานี่ <laughs> แต่เช้ามา <laughs> ผ้าก็บ่ทันได้รีดให้เพิ่นอยู่ ห่าลางเที่ยก็คันบ่ได้รีดผ้าป้าเดือนก็รีดยามมื้อแลง เทิงอันอันเบิ่งอัน เบิ่งอัน อันคลิปหมู่พวกนำเนาะพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เบิ่งแล้วป้าเดือนก็รีดผ้าไว้นำเบิ่งไปนำ <laughs> เมื่อคืนนี่ ก็นอนดึกดึกนึกว่าแม่นอั่น เพิ่นสิเข้ามาแต่ไวป้าเดือนสิรอเปิดประตูเพิ่นก็บ่มาจักเทื่อ ฮอดตีหนึ่งป้าเดือนได้หลับหนีจากปล่อยโทรศัพท์ถิ้มไว้ <laughs> บางทีลืมชาร์จฮอดไฟ เบิดไปนำซั่วสิมานั่นลงคลิป อันโทรศัพท์ก็บ่มีไฟแล้วเนาะค่ะเนาะต้องได้เสียบใหม่ซั่วสิได้ลง <laughs> บางเทื่อนอนหนีจากลืมเสียบไฟ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ป้าเดือนขอบคุณทุก comment ทุกกันการติดตามเด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มากให้กำลังใจป้าเดือนกะ ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ มุงนกกาเว้าฮ้องม่วนม่วน เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อบาย สวัสดีค่ะ